ครับสวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่สี่เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นแปลงก้านะครับแปลงก้าที่กำลังถอนกันอยู่นี่แหละครับเป็นเขาน่านห้าเก้านะครับในน่านห้าเก้า เพื่อที่จะได้ปักดำ ในแปลงนี้นะครับเนาะแปลงนี้ พื้นที่ก็ประมาณสามไร่ ร่วมกับตาที่โลกาอยู่นี่แหละครับสามไร่ น่านห้าเก้านะครับปักปักดำมือ อันนี้ตกกาไว้นะครับเนาะนี่ ได้เวลาถอนกาแล้วทีมงานเก่าครับ สร้างฝันเหมือนเดิม มื่อนี้หกคนคนหนึ่งไปหาซื้อเครื่องดื่มอยู่ เอานะครับเนาะแปลงนี่น่านห้าเก้าข้าวเหนียวเนาะครับนี่ข้าวเหนียวน่านห้าเก้า นี่แหละครับปักดำมือนะครับเตรียมแล้วเริ่มถอนกากันแล้วครับมื่อนี้ นี่แหละครับพื้นที่ที่ตีดินเตรียมไว้นะครับเนาะ รวมๆพื้นที่ก็สามไร่ สามไร่ในการที่จะเอาลงปักดำมือนะครับเนาะตีดินไว้แล้ว แต่รู้สึกน้ำสิหน่อยไปนิดนึงเดี๋ยวสิได้ สูบมาเพิ่มครับต้องสูบเพิ่มน้ำหน่อยที่โอกาส หญ้าเกิดสูง ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เช้าวันจันทร์ที่ห้ากรกฎาคมเนาะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ทีมงานนี่ได้ ถอนกล้าไปเนาะครับเนาะ ถอนกล้าจากแปลงนั่นแหละครับเขียวๆที่เห็นอยู่นั่นแหละครับ น่านห้าเก้าครับนี่น่านห้าเก้า เพื่อปักดำแปลงนี่ครับนี่ ปักดำแปลงนี่ตอนนี้ทีมงานสร้างฝันชุดเก่าครับชุดเก่าชุดเดิม ขยันขันแข็งดีทีมนี่ นะครับเนาะ กำลังปักดำกันอยู่น่านห้าเก้าครับ น่านห้าเก้าปีนี้ ย้ายมาฝั่งฟากคลอง ตอนนั้นกล้าก็ถอนไปยังไม่ทันเสร็จอยู่ครับ แต่ก็ต้องปักดำไป แปลงนี้ก็แปลงตกกล้ารวมแล้วกับประมาณสามไร่ครับประมาณนี้ อ่าเอาให้เบิ่งกันเนาะครับเนาะซ้ำนี่ก่อนจะคอยติดตามกันตอนต่อไปนะครับหลังจากปักดำเสร็จกสีท้ายทำให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง อ่าซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับผม